เฮ้ยได้จริงด้วยครับท่านผู้ชม มาแล้ว อืม อืม โอเคครับตอนนี้กำลังปั่นจักรยานหาหมายอยู่นะครับ หมายห่างจากบ้านประมาณสองกิโล เดี๋ยวลงเนินตรงนี้แหละ โอ้เหนื่อย โอเคครับใช้เหยื่อ ใช้เหยื่อตัวนี้ก่อนนะครับนี่ครับ ลองตีจิกๆดู ตรงหมายนี้เหมาะๆเลยนะฮะ ถ้าไม่ได้ก็ลองตีอันนี้ดู หมายเนี้ยเป็นเวิ้งพอดีเลย เป็นเวิ้งตรงนี้พอดีน่าจะน่าจะมีตัวนะฮะ ลองดู จริงๆมาปักเบ็ดน่าจะเหมาะนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ปักเบ็ดน่าจะเหมาะ ไม่มีจริงเหรอ มีปลาอะไรไม่รู้ไล่ตามนะปลาแก้มช้ำปะ ลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อตัวเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่นะครับใส่ตะกั่วนะฮะใส่ตะกั่ว แล้วก็เป็นเหยื่อจิ๋วนะฮะ ตรงนี้น่าจะมีนะไม่มีตัวเลยเหรอ อ๋อนั่นไงนั่นไง ลอยหัวโผล่ตรงนั้นตัวหนึ่ง นี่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  เมื่อกี้ เดี๋ยวลองลากมันนะท่านผู้ชม เอา เอาดึงสายไปแล้ว ใช่ไหม เฮ้ยได้จริงด้วยครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับโดนครับ โอ้ย นี่ครับผม ใสสวยแล้วครับ โอ้กล้องจับทันไหมเมื่อกี้ นี่ครับโหสวยๆนะครับวันนี้เราตกแบบอนุรักษ์นะครับผมไม่เอาไปนะฮะ ปล่อยปล่อยเนาะ โอ้ใสสวยแล้วฮะนี่ครับ มันอยู่ใกล้ๆเวิ้งเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน แป๊บหนึ่งนะครับไปเอากล้องก่อน จักรยานยุทโธปกรณ์เราครับอยู่ตรงนี้หมดเลย ปลากั้งนะครับแถวบ้านผมอ่ะมันสามารถหาได้ทั่วไปเลยคือมันเยอะมากนะครับมีทั้งโซนอนุรักษ์แล้วก็โซนที่ สามารถหาตกได้แต่ที่ผมตกเนี่ยคือโซนนอกเขตอนุรักษ์นะครับไม่ใช่ในโซนอนุรักษ์เนาะ อ่ะไปครับ นี่ เอาเป็นหลบอยู่ใต้นี้ไปเลย เอาไป ไปเลย ไปแล้วครับโน่น ไปโน่นแล้วครับ โอเค ลองตรงจุดเดิมครับลองตรงจุดจุดเดิมสักหน่อยหนึ่ง อุ้ยโดนอีกแล้ว อุ้ยจุดเดียว อืม อุ้ย เอา โอ้โห รอบนี้เป็นแก้มช้ำครับท่านผู้ชม ดู โอ้ นี่ครับรอบนี้เป็นแก้มช้ำครับไซส์สวยเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวแก้มช้ำเนี่ยมัน มันตายง่ายนะเดี๋ยวผมต้องรีบปล่อยนะฮะสักครู่นะฮะ ขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ถึงเวลาปล่อยครับ เออพี่เลยครับ ฮะ เออ เนี่ยมาปล่อยฮะปล่อยเหรอ ตกปล่อยตกปล่อยอนุรักษ์ อ่าไปพ่อหนุ่มครับ ไปเลยโอเค โอเคนะครับ เฮ้ย มันกัดอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช่ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย โดนอีกตัวหนึ่งครับอันนี้ตัวเล็ก โอ้ โอ้ตัวนี้ตัวเล็กครับ โอเคเมื่อกี้เหยื่อตัวเมื่อกี้มัน หางขาดครับผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ละ เดี๋ยวลองเดินเดินเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะหาหมายใหม่ครับ ไป เก็บอุปกรณ์ก่อน ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่น้ำจะค่อนข้างขุ่นนะครับเพราะว่าน้ำมันจะท่วมนะฮะน้ำจะท่วมอ่า มันจะท่วม มันไม่ใช่ว่ามันจะตกกันเยอะนะฮะในเมืองนะฮะแต่มันจะตกที่บริเวณต้นน้ำนะฮะน้ำก็เลยขุ่นนะฮะ การตีเหยื่อปลอมอ่ะอ่าแถวแถวแม่น้ำเนี่ยปลากั้งเนี่ยตรงน้ำขุ่นอ่ะมันจะไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นไหมนะ มันต้องอาศัยที่เป็นเวิ้งที่เป็นที่เป็นแอ่งเล็กๆอ่ะแล้วก็ตีเข้าไปปลากั้งมันจะชอบอยู่นะฮะ เนาะเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะว่าจะมีจุดอยู่ไหมนะฮะเนี่ย หมายสวยมากนะฮะ นี่ก็จะเป็นต้นน้ำอีกสายหนึ่งนะฮะขึ้นไปด้านบนนู่นนะฮะ อืม อืม กระแสน้ำแรงมาก ติดแล้ววะเนี่ย โอ้ย ต้องไปกู้ครับคันหักเพราะอย่างนี้มารอบหนึ่งแล้วฮะ เสียวเสียวเสียว ไม่ยอมเลย อืม เดี๋ยว ไม่ยอมอยู่ตรงนี้ครับเวิ้งน้ำแรง โอเค เดี๋ยวลองย้ำจุด หมายเดิมอีกรอบหนึ่งนะฮะ เอาโดน เอาหลุด กินเหยื่อผมไปแล้ว ดู ท่านผู้ชมมันเอาเหยื่อผมไปแล้ว โดนนะเมื่อกี้แต่ผมลืมวัดไง กะว่ามันตึกตึกกะว่าเออจะปล่อยให้มันอมสักหน่อยแล้วก็ค่อยวัด เรียบร้อยเอาเหยื่อผมไปแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีขาวบ้างดูว่าปลามันจะชอบไหมสีขาวนะครับดู เนี่ย มา อีกสักรอบครับ ไม้สุดท้ายตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับ ไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายไม่ได้กลับสักทีฮะ อุ้ย เฮ้ยมันตามมาจริงด้วยเมื่อกี้ เซ็งเลยมันเห็นผม เอาละ เอาละ อืม อืม เป็นไงล่ะ โดน โดนครับ โดน โอเค สีขาวก็ชอบเหมือนกันสิ โอเคครับผม โอ้ นี่ครับ โดนอีกตัวหนึ่งนะครับ ไซส์สวยเหมือนเดิมครับตัวนี้ ดูครับ โอ้ อือหือ ปลดง่ายครับ ปลดง่ายนะ เพราะว่าตัวเบ็ดมัน อย่ากะสิ ตัวเบ็ดเนี่ย มัน มันจะปลดง่ายมากนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมได้ทำการตัด ตัดตรงไอ้ที่มันเป็นเงี้ยงนี่ออกเลยครับ นะ ผมตัดออกละ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะปล่อยนะครับ อ่ะ ไปแล้ว ตกแล้ว ไปแล้วครับ โน่นนะ โอเค โอเคนะครับ พี่ๆนะนะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ่า Subscribe ทุยทุย Subscribe ผมด้วยนะครับ เพราะว่านานๆทีจะได้ทำคลิปนะฮะ จะได้กลับบ้านแล้วก็มันจะมีพวกเนี่ยปลากั้งปลาแก้มช้ำปลาดุกอะไรพวกนี้ปลาช่อนก็มีนะแถวนี้นะฮะ แต่มันจะเป็นแม่น้ำใสเล็กๆนะครับ แม่น้ำใสเล็กๆเองนะฮะ จะหาปลาตัวใหญ่ๆไซส์เป็นกิโลกิโลก็ไม่มี เออแต่ตรงที่เขาอนุรักษ์ไว้เนี่ยมีนะครับ ไซส์เป็นโลเลย ปลาช่อนนี่แบบโลโลสี่โลห้าขึ้นนะฮะ แต่ว่ามันอนุรักษ์อะเนาะ เราเพียงแค่เชยชมได้เท่านั้นนะครับเนาะ ก็ต้องขอบคุณนะฮะที่รับชมกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นะ กับชุดคันนี้สุดยอดนะฮะ โอเคครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ